สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับเข้าสู่การอัปเดตข่าวสารของปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด อยากร่วมสนุกจัดไป BK8 ผู้สนับสนุนหลักอย่างเป็นทางการของสโมสรฟุตบอลคริสตัลพาเลซของพรีเมียร์ลีกในฤดูกาลนี้สนใจ add ไลน์ BK8 New เริ่มต้นกันที่เกเรต เซาเกตครับผู้จัดการทีมชาติอังกฤษครับเผยเหตุผลที่เลือกตัดชื่อฟิกาโยโทเรดิครับเซนเตอร์แบ็กเอซีมิลานออกจากทีมชาติอังกฤษชุดลุยบอลโลก แล้วก็เลือกแฮร์รี่แม็กไกวร์เข้ามาทดแทน เพราะว่าเขาต้องการผู้เล่นที่มีประสบการณ์ไว้กับทีม ปราการหลังวัย 24 ปีรายนี้ครับเป็นผู้เล่นตัวหลักให้กับทัพปีศาจแดง มาโดยตลอดครับแถมยังมีฟอร์มการเล่นที่แข็งแกร่งและก็ช่วยทีมนั้นคว้าแชมป์สกูเดโตเมื่อฤดูกาลที่แล้ว อย่างไรก็ตามครับในวันประกาศรายชื่อนักเตะที่ติดทีมชาติอังกฤษชุดใหญ่ไปเล่นในฟุตบอลโลกที่กาตาร์กลับไม่มีชื่อของโทโรดิครับอยู่ในทีม แต่กลับมีชื่อของกองหลังที่เป็นผู้เล่นสำรอง และก็ไม่ได้ลงเล่นอย่างสม่ำเสมอในสโมสรต้นสังกัดอย่างแฮร์รี่แม็กไกวร์ครับอยู่ถ้าอย่างนั้นล่าสุดครับเซาเกตเองได้ออกมาเผยถึงเหตุผลที่เขาเลือกอดีตเซนเตอร์แบ็กของเลสเตอร์ซิตี้ติดทีมแล้วนะฮะเพราะว่าเขาต้องการผู้เล่นที่มีประสบการณ์ไว้กับทีมมากกว่าครับเนื่องจากมันเป็นเรื่องที่สำคัญในการเล่นในทัวร์นาเมนต์ที่สุดยิ่งใหญ่อย่างฟุตบอลโลก เราได้เลือกกองหลังที่มีประสบการณ์มากกว่าครับเราคิดนะว่านักเตะอายุน้อยที่มีคุณภาพที่ยอดเยี่ยมมากๆแต่เราไม่คิดว่าพวกเขาครับทำได้ดีพอที่จะดันผู้เล่นที่มีประสบการณ์มากกว่าหลุดออกไปเซาเกตกล่าวสำหรับทีมชาติอังกฤษในอยู่ในกลุ่ม B ร่วมกับทีมชาติอิหร่านครับซึ่งทีมชาติอังกฤษนะครับในนัดแรกนั้นจะต้องเจอกับอิหร่านนะครับในวันที่ซึ่งจะทำการแข่งขันในวันที่ 21 พฤศจิกายนนี้นะครับเวลา 20 นาฬิกาตามเวลาประเทศไทยครับเอาล่ะนี่คือการอัปเดตข่าวสารของปีศาจแดงครับพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ